18 กรกฎาคม 2568 วันนี้ยังอยู่ที่ทาวน์เฮาส์ที่สะพานใหม่อยู่นะ ตื่นเช้ามาอากาศดีฝนไม่ตก ก็เลยมาถางข้างบ้านเสียหน่อย เพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่จะอยู่ที่นี่นะ เพราะว่าต้องกลับอยุธยาแล้ว ต้นไม้ข้างบ้านเนี่ยมีอยู่ไม่กี่ชนิดหรอกนะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นโมก แล้วก็จะมีเล็บมือนางพันดอกสั้นหอมๆแบบนี้ ก็ค่อยๆลิดไปนะ แล้วก็เอาดอกมันเก็บไว้ ส่วนต้นโมกมันจะยืดยาวอย่างนี้ ตัดสั้นๆได้เลยนะ เดี๋ยวเขาก็แตก โซนข้างหน้าเนี่ยก็จะมีต้นมะเฟือง ต้นใหญ่มาก อันเนี้ยลิดด้วยกรรไกรตัดกิ่งไม้ไม่ได้นะ ต้องใช้มีด แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปแบบเนี้ย ไปตัดข้างบนนะ ตัดออกเกือบหมดเลย ที่ไม่ตัดออกหมดเพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นด้านนี้พอดี เราก็เอาต้นไม้พวกนี้เอาไว้บังแสงอาทิตย์นะ เพื่อที่ช่วงเช้ายันเที่ยงเนี่ยจะได้ไม่ร้อนมาก เป็นต้นมะเฟืองหวานน่ะนะ มันก็จะมีลูกอยู่แล้วแหละ แล้วเราก็เอาพลูด่างมาปลูกไว้ใกล้ๆนี้เขาก็เลื้อยขึ้นไปบนนี้แหละ บวกกับต้นตำลึง บวกกับต้นสายน้ำผึ้งอะไรแบบเนี้ย เป็นไม้เลื้อยๆทั้งนั้น ก็ต้องตัดต้องถางให้ดีๆนะ เพราะว่ากิ่งเนี่ยเขาสาไปยังเครื่องแอร์แล้ว เดี๋ยวเครื่องแอร์จะเสียเสียเปล่าๆ ส่วนกิ่งด้านบนก็สะไปยังหลังคาแล้ว บางส่วนก็กิ่งยื่นเข้าไปเกือบถึงห้องนอนข้างบนนะ ก็เราต้องตัดออกไปเยอะมากพอสมควรเชียวแหละ ก็ใช้มีดสับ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 เอา ไอ้ที่กิ่งเล็กๆก็ใช้กรรไกรเนี่ยค่อยๆเล็มเอานะ ทีเนี้ยปัญหาของเราก็คือกรุงเทพเนี่ยจะเอากิ่งไม้พวกนี้ไปทิ้งที่ไหนได้ เราก็ต้องแยกถุงออกนะ ถุงต้นไม้เนี่ยจะอยู่อีกถุงหนึ่งเลย ทางกทม.เนี่ยเขาจะไม่เก็บไปนะ เขาจะแยกเก็บ รู้สึกเขาจะมาแค่วันเดียวนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันวันไหนที่จะมาเก็บกิ่งไม้อะ แต่ถ้าเราจะจ้างเขาเพิ่มเนี่ย ให้เขาเอาไปทิ้งให้เนี่ย เขารับนะ ปกติเราก็จะฝากเงินข้างบ้านไว้ 200 เพื่อให้เขาฝากให้เอากิ่งไม้พวกนี้ซึ่งใส่ไว้ในถุงดำแล้วนะ เอาไปทิ้งให้เราด้วย ถ้าเป็นอยู่อยุธยากิ่งไม้พวกนี้เอาไปหมักทำปุ๋ยได้สบายๆเลยนะ แต่พออยู่กรุงเทพต้องหาที่ทิ้ง ต้องเสียเงินเพื่อจะนำกิ่งไม้พวกนี้ไปทิ้งอะนะ แต่ถ้าเราตัดเล็กๆน้อยๆค่อยๆทิ้งเนี่ย มันอยู่ได้อยู่แล้วไม่ต้องเสียเงิน เพราะเขาก็จะเอาไปทิ้งให้เราเองอะนะ
ละออฟาร์ม